ฟาง ปาริฉัตร จับประเด็นดัง เล่าสู่กันฟังทุกหกโมงเย็น จันทร์ถึงศุกร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มาพบกับฟางปาริฉัตรพรหมปัญญากับรายการฟางจับประเด็นดังประจำวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของร้านปอกุ้งเผากันค่ะซึ่งทางล่าสุดแล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสองได้ดำเนินคดีกับทางร้านปอกุ้งเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการที่ตรวจสอบว่าไม่มีใบอนุญาตสถานประกอบการจึงสั่งให้ปิดบริการค่ะพร้อมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีผลกระทบกับทางตำรวจและทหารอย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะและในกรณีของทางด้านการ์ดที่รุมทำร้ายตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งกับตำรวจทางหลวงเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาซึ่งการ์ดสิบสามคนเป็นทหารประจำการสี่นายโดยเป็นทหารกองทัพบกสามนายค่ะทางกระทรวงกลาโหมได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วทางด้านกองทัพบกพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกแถลงข่าววันนี้กองทัพบกมีคำสั่งลงโทษทางวินัยทหารชั้นประทวนสามนายที่ยอมรับว่าเป็นการ์ดโดยให้จำขัง สิบสี่ วันบำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์อีก เจ็ด วันค่ะส่วนการดำเนินคดีทางด้านอาญานั้นให้เป็นหน้าที่ของทางด้านตำรวจสน.บางเขนต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นต่อมาเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทที่วัดหงส์รัตนารามเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังอายุเกษียณราชการเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยมีการจัดงานที่เรียบง่ายมากๆเพราะว่าผู้ที่เข้าไปร่วมงานนั้นมีเพียงญาติและคนสนิทเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ฮือฮากันอย่างมากบนโลกโซเชียลในตอนนี้ค่ะเพราะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าตำปูไทยปูสดลงในแอปพลิเคชันของ TikTok ค่ะเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงยอดวิวทะลุถึงหนึ่งล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งนายณัฐีธรเจ้าของโพสต์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะแล้วได้จับกลุ่มกับเพื่อนเพื่อไปซื้อส้มตำร้านดังร้านหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเพื่อนของนายณัฐีธรนั้นได้สั่งกับแม่ค้าว่า ตำปูไทยค่ะแต่แม่ค้าได้ยินว่าตำปูไต่ค่ะคุณผู้ชมคงงงกันใช่ไหมคะว่าตำปูไต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยค่ะว่าตำปูไต่จะเป็นยังไงค่ะ ค่ะและนี่คือตำปูไต่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างจากตำธรรมดานะคะ เพราะว่าถ้าเราแกะออกจากถุงมา ปูที่ยังไม่ตายจะเดินสวนสนามผ่านจานและส้มตำที่เราซื้อมาค่ะ ก็จะเป็นได้ตามที่ภาพที่เราขึ้นไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งนายนาทีธรได้บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของคนกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งนายนาทีธรนะคะ เป็นคนปราจีนบุรีและไม่เคยเห็นเหตุเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกกับเขาเอามากๆค่ะ เขาก็เลยทำการถ่ายคลิปและโพสต์ลงบนโซเชียลค่ะ สำหรับประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะคะ ฟางจะพาผู้ชมมาติดตามกันถึงสภาพอากาศของบ้านเราในตอนนี้ค่ะ ซึ่งมีพายุดีเปรสชันนะคะ เริ่มสัมผัสลมหนาวทางภาคเหนือตอนบน โดยอุณหภูมิพื้นราบเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ และในช่วงเช้าที่ผ่านมาบนยอดดอยอินทนนท์เป็นดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และมีหมอกปกคลุมทั่วบริเวณค่ะ จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปและชมทะเลหมอกกันเป็นจำนวนมาก สำหรับพรุ่งนี้ฟางจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณผู้ชมอีก ก็อย่าลืมติดตามฟางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ท่านจะไม่พลาดข่าวเด่นข่าวไวกระแสดัง เมื่อท่านติดตามศูนย์ข่าวพลเมืองโดยฉลามเขียว และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้